พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์ ฮ่า
โอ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 อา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 เอาปวดท้องปวดท้องโอโอโอ
โอ้โอ้ฉันมีอาการปวดท้องโอ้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 ฉันมีอาการปวดท้องโอ้โอ้อีกนิดนึงนะอีกแป๊บนึงนะฉันยังอยากจะเล่นโอ้โอ้โอ้ฉันมีอาการปวดท้อง แป๊บนึงนะคุณหมี
ไม่มีปัญหา
รอก่อนนะคุณรถ
บรึ้นบรึ้นได้เลย
เมื่อเธอนั้นต้องการจะไปอึไปอึเธออย่ารอช้ารีบไปรีบไปอึไปอึเพื่อเธอและของเล่นนั้นคอยเธอได้
รีบไปอึ
เธออย่ารอช้ารีบไปรีบไปอึไปอึ
เก่งมาก
ต้องไปแล้วฉันเริ่มจะทนไม่ไหว ต้องไปแล้วฉันเริ่มจะทนไม่ไหว อีกนิดนึงนะอีกแบบนึงนะฉันยังอยากจะเล่นต้องไปแล้วฉันเริ่มจะทนไม่ไหว แป๊บหนึ่งนะไดโน
ไม่ต้องกังวล
คนรอฉันได้ไหมคุณทหาร
ครับผม
เมื่อเธอนั้นต้องการจะไปฉี่ ไปฉี่ เธออย่ารอช้ารีบไปรีบไปฉี่ ฉี่ เพื่อเธอและของเล่นนั้นคอยเธอได้
รีบไป
ไปฉี่ เธออย่ารอช้ารีบไปรีบไปฉี่ ฮ่าค่อยยังชั่ว ค้นหาคำว่าพิ้งฟองบน ยูทูบ